เดียวก็ยังได้นะน้องมด
โอ้คัน
งวด30นั่นแม่ก็บอกพี่ชายบอกผู้ใดซื้อใครอยากได้เอาเลย30ตัวเดียวมันก็ออก30นี่แหละงวด92นั่นก็เข้าเป๊ะงวด68นั่นก็เข้าเป๊ะ งวดมันออก68เที่ยวนั่นนะ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่ก็ถือมาเรื่อยๆล่ะแม่ก็ถือจน เจ้ามือนี่ เขาจนย่านแล้วเดี๋ยวนี้
ถือจนเจ้ามือย่านเนาะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพ้อกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ กับคลิปของแม่ย้อยนะครับ คลิปของแม่ย้อยเพิ่นก็ให้เลขมา ถือว่าเด็ดนะครับงวดวันที่ 16 มีนาคม 2565 นะครับเนาะ ทางแม่ย้อยเพิ่นก็เด่นมาให้ที่76นะครับเนาะ76ก็ถือว่าเข้านะครับ แต่แม่ย้อยเพิ่นก็ไปเด่นทางล่างนะครับเนาะ มันก็เข้าตัวบนนะครับ คือ67เนาะครับเนาะ งวดวันที่1เมษายน 2565 ช่างเต้าก็ได้ไปตามตัวเลขของแม่ย้อยนะครับเนาะ มาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน งวดวันที่1เมษายน 2565 ทางแม่ย้อยจะให้ตัวใดมาเนาะครับเนาะ จะให้แม่นคือเก่าหรือเปล่าหรือว่า จะเน้นมาที่ตัวใดเนาะครับเนาะ จะเป็นตัวใดเดี๋ยวช่างเต้าก็จะพา ท่านผู้ชมไปรับชมพร้อมๆกัน ท่านผู้ชมเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างเต้านี้นะครับ ไปครับเราไปมึงตัวเลขของแม่ย้อยในงวดวันที่1เมษายน 2565 ไปครับ
โอ้บอกเขาเจ้า567
567 167 367เจ้าของมาซื้อเบิด
ค่ะ
76 762ก็ซื้อซับไปซับมาเลขสามตัวน่ะหลายหางก็ซื้ออยู่
ค่ะ
อยากสิถือเลขสามตัว976ก็ซื้อให้ว่าซับกันอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
โอ้ยบางแต่โอ้เสียดายเด้สนอกมาในเลขสามตัวที่แรกก็ว่ามันเจ้าของคือเลขสามตัว
ค่ะ
โอ้ยว่าเป็นซื้อคักคัก
อย่าเล่น เล่นแบบนั้น
คักคักของเขียนดูว่าจันเขียนอยู่เขียนว่าสิซื้อนะว่า
เจ้า
แม่น
อหย่างค่ะพ่อ
บัดหามาเบิ่งบินโอ้ยว่าเป็นเจ้าของซื้อมื
ค่ะ
อเลขออกกันเอาสมุดออกมาว่าเป็นสิซื้อค่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดดีเพิ่นลืมมึงดูว่ามาเบิ่งสมุดโอ้บัดใดมันเจ้าของเขียนใส่สมุดไว้ซั่นดอก
ค่ะ
เลขสามตัวนั่น
โอ้ยเสียดายเนาะ
แต่ว่าเขาเจ้าถือน้ำลายอยู่คนดมยอดเขาเจ้าก็ถือบอกเพิ่น67กับ68 2ตัวเท่านั้นแล้ว
ค่ะแล้ว FC หนูก็ถือนำแม่ย้อยหลายเด้ เขาเจ้าว่าคอมเมนต์แม่นค่ะ
บ่
แต่ว่าหนูเอาไปลง
แต่ว่าหวด
ช่องคุณพ่อ
แต่ว่ามื้อวานนี่ซื้อแล้วเด้อมื้อวานนี่
เอาซื้อแล้วบ่ค่ะ
ซื้อแล้วเล่นหาที่เก่าอะนะเล่นติดหาที่เก่าน่ะเน้น 51 52 53 56แค่นั้น
51 52 53บ่ค่ะ56
จ้า
ติดห้าเนาะ
ติดหาแต่ว่าตัวกันมันก็58 57ตัวกันมัน
เดี๋ยวฟ้าวเด้อกันตัวใดก็
แต่ว่าบ่มักดอกแต่ว่าบ่มักดอกตัวกันมัน
58กับ 57 เนาะ
แม่นแต่ว่าบ่มักดอกแต่ว่าเฮาก็ว่ามันเป็นเลขตัวนี้มันเคยดังแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเฮาก็กันที่ไว้ซื่อๆเพราะว่าอัน แต่ที่แน่ๆนี่บ่มักคือจังหวดตอนนึงเนี่ยเน้นสุดๆอีหลีนี่คือ67 68
โอ้งวดที่แล้วนั้นเน้นสุดๆคือ67 68เนาะ
โอ้บ่แม่นอัน7 7 6
โอ้
7 6 8 เราเน้นมันหุ่นแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตัวกับแบบ72 73นี่มันก็มั่นใจอยู่แต่ว่ามันก็บ่มักจัดคือจัง6 6 7
ค่ะ
ทีนี้บอกคนหลงยอดเพิ่นถือนำมันหันโอ้ยคุ้มเพิ่นซื้อหลายเพิ่นก็โทรมาว่าซั่นมื้อหลังเลขออกเพิ่นโทรมาโอ้ยให้เพิ่นหางเดียวเพิ่นก็ว่าโอ้ยขอยบ่ได้ตกหลุมเนาะว่าซั่นดอกเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
อันให้เพิ่นน่ะนะ5 5 6 7เนาะให้เพิ่นมันไปออก8
อืม
6 7โอ้ยเจ้าของก็เสียดาย
โอ้ยเสียดายเนาะอีแม่เนาะเก็บมันถือสามตัว
พี่สาวนี่ก็บอกให้พี่สาวเขาก็ซื้อแต่เลขสองตัวแล้วก็เล่นเลขสามตัวคือกันแล้วก็ซื้อเลขสองตัว
ค่ะ
บอกคนอยู่กับบ้านบอกนะบอกคนนะ ซื้อโลดไปอยากได้เงินเนี่ยคันนึงแนวนะเฮาซื้อแนวเฮาซื้อเป็นไปนี่คันนึงคันนึงไปซื้อสดแต่ที่ถึงแต่20,000อยู่มือเลขออกคันว่าจะไปซื้อสดแต่ว่าเบิดแต่2,000เลขตัวเดียว6
ค่ะ
7 6ขนาด
ค่ะ
เอาไปเอามาหลุดว่าโอ้ยเจ้าของซื้อหลายแล้วเว้ากับไผแต่ว่าคันนึงออก67ออก67เฮา68มานี่ซื้อหลายจะเว้าอยู่ดอกแต่ว่า มันมาว่าเป็นบุญ ชื่อให้ว่านักล่างหลายอะนะ
ค่ะ
นักล่างหลายบาทนี่อันสองเจ้ามือน่ะซื้อเจ้ามือหนึ่งก็ซื้อ40ตัวเจ้ามือหนึ่งก็ซื้อ30ตัวไปล่างได้เนี่ยบ่ได้เกี่ยวกับบนได้เนี่ย
ค่ะ
บาทนี้มาเล่นบนเล่นล่างอีกสองเจ้ามือน่ะก็เล่นเบิดตัวเดียวกันเบิด แต่บาทนี้ไม่อีกเจ้ามือที่สองอีกเขาก็เลยมาให้เครื่องเดียวไปซื้อซ้ำอีกนะ
โอ้เสียดายเนาะบ้านหนูบ่อั้นได้67
แต่มันเสียดายนะว่าบ้านดงนวดหันเพิ่นก็ว่าอยู่ว่า อัน เพิ่นอยู่ดงนวดหันเพิ่นก็ว่าอยู่ว่าโอ้ยเจ้าคือมาให้เลขแม่นแท้กันข่อยขอฝากเป็น ข่อยขอฝากดวงฝากบุญฝากหยังเจ้าเด้อแต่บัดข่อยตามนี้มากก็บ่เคยถือเลขจ้าเสียแล้วว่าก็ป่วยก็เป็นโควิดข่อยบ่บอกโรงพยาบาลมาแต่ขอฝากขอฟังบุญบารมีนะเจ้าเด้อแต่ละว่า
ค่ะ
แล้วถื ถ้าว่าข่อยมีมันรู้คุ้มเราซื้อหั่นน่ะบอกเราจะซื้อบ่เรา6776 6886จะซื้อกันไว้เด้อว่าซั่น
ค่ะ
ว่าอันเพราะว่าข่อยซื้อไว้อยู่ข่อยมีเงินพันเดียวนึงว่าซั่นละว่าคนดงยวด
ค่ะ
อันเพิ่นเอาเบอร์อยู่ข้างกันนั่นล่ะเราถึงย้ายร้านวิถานร้าน ย้ายร้านมันวิถาน เราเคยโทรถามประจำเพราะว่าบอกเลขเราประจำถึงมาบาทนี้ก็เลยโทรถาม
โอ้เขาเจ้า ค่ะเขาเจ้าเคยถูกนำประจำแม่นบ่ค่ะ
แม่นบาทนี้เพิ่นเคยถือเคยรู้ว่าเลขให้เพิ่นเนี่ยมันเข้าทุกงวดเพิ่นก็เลยโทรมาถามเรื่อย บาทนี้เพิ่นข้างกันน่ะเพิ่นก็เลย รู้ข่าวว่าบอกเลขเพิ่นเข้าดูนะเพิ่นก็เลยเอาเบอร์นั่นกันอยู่ข้างกันเพิ่นก็เลยโทรมาถาม
ค่ะ
ก็เลยบอกเพิ่นงวดนี่ล่ะบอกเพิ่นงวดนี้เพิ่นก็เลยถือนำ
ค่ะ
เพิ่นว่าคุ้มเราว่าคันตัวสิบ่ซื้อก็ซื้ออย่างละห้าตัวก็ได้ตัวบอกเรา
ค่ะก็
แต่ว่าข่อยบ่มีเงินเงินข่อยก็อยู่นำผู้อื่นเบิดหั่นข่อยสิซื้อนำเจ้าอยู่ดอกบอกเราฮอดเน้นบอกฮอดหมู่อยู่กรุงเทพฯพุ่นล่ะเขาก็ถืออยู่หมู่อยู่กรุงเทพ
ค่ะแสดงว่าคนถูกนำแม่ย้อยหลายเลยแม่นบ่
หลายหลายแต่พี่สาวกับหลานสาวหมู่นี่ก็ถือเบิด
ค่ะ
แล้วมาบอกพี่ชายบอกผู้ใดก็บอกเบิดคนเราข้างๆบ้านนี่ก็บอกเขาเจ้าเบิดนั่นล่ะมันซื้อรถ 6776บอกเขาเจ้าอยู่
สุด ค่ะ ค่ะ งวด
อาจสิซื้อรถก็ซื้อเป็น68มันก็ซื้อได้แต่ดอกแต่มันเป็น68คันมันบ่เป็น67แต่ว่ามั่นใจเพราะว่า7มันมาเด้
ค่ะ
ก็มั่นใจ67เท่านั้นบอกฮอดหลานหลานก็อยู่นี่แล้วหลานก็ซื้อนำกัน
ค่ะ เพราะว่าอีแม่มั่นใจเนาะอีแม่มั่นใจอีแม่ว่าเจ็ดมา
หลาน แต่ว่างวดนี้หันแต่ว่างวดนี้หัน แต่ว่างวดนี้หันซื้อติดหาไว้ แต่ว่าเก้าก็สิมาคือเก่าล่ะเพราะเรื่องนี่เก้าบ่มาเด้เห็นบ่อันเห็นบ่แม่ว่าคันเก้าบ่เข้ามันสิเข้าสามแม่นบ่
งวดนี้คือติดหาเนาะ ค่ะแม่นแม่นค่ะออก 03อีหลี
แม่ก็ลูก โอ้ยแม่ลูกสามแม่บอกแต่03
ค่ะ
ฝันเกี่ยวบ้านน้องชายอยู่หรือบ้านน้องชายมัน40เนาะฝันว่าสิเอาขี่เครื่องบินมาลงขี่เครื่องบินมาลงว่าซั่นลงมาแล้วสิเอาหยังเอาอีหยังมาให้บ้านน้องชายบ้านน้องชายคนเต็มว่าซั่น แล้วโอ้ยบัดใดเลขขี่เครื่องบินลงมาบัดใดมันเลขน้องชายมันลงมาเป็น03
ค่ะ
โอ้ยเสียดายเดี๋ยวแล้วมารูด3อยู่แต่บ่เอาแต่03เนาะ
โอ้มันผู้ใดก็บ่คิดว่ามันสิมาเนาะแม่มันหัวตะออกไปหว่างใดเนาะ30นี่
อีหลาอัดคลิปแม่อยู่บ่เนี่ย
อัดอยู่ <laughs> FC
<laughs> มื้อนั้นแม่เบิ่งเอ้าคลิปแม่มันเข้าแล้วตัวนี่ล่ะว่า
ค่ะเอาเห็นบ่
เอาน้องมดคือบ่เห็น
อัน
น้องมดคือบ่เห็นผู้มาคือเก่าแต่เนาะ
ค่ะ อันน้องมดก็ซ่อมเบิ่งแนวทางอยู่เนาะค่ะเนาะบัดนี้ FC คอมเมนต์เข้ามาหลายหลายตามแม่ย้อยให้หน่อยว่าซั่น
บอก ว่า
แม่นค่ะหนูก็เลยโทรมาหาคุณแม่นี่เด้
อัน แต่ว่าแม่เล่นแล้ว30ตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้เล่นย่อไว้ซื่อๆดอกเจ้ามือเขาว่าคือสิเขาเอาซื้อเร็วแท้ว่าซั่นเอาเดี๋ยวมันทัน
ค่ะ
อันโตเฮามักนี่ก็ให้ซื้อไว้แด้ซั่นดอกเดี๋ยวใกล้ๆมื้อสิซื้อตัวใดตัวใดมักคอมเมนต์ตัวใดเน้นๆเนี่ยสิย่อเอาอีกก็เลยบอกเขาว่าจั่งซี้ เมื่อวานเนี่ย
ค่ะ แต่อีแม่ก็ซื้อไว้ติดหาไว้แม่นบ่คะงวดนี้
แต่ว่าหั่น เออซื้ออันเน้น51 52 53แล้วก็ 56เน้นได้จังไงเออกับ55
ค่ะ
55ก็ซื้อทิ้งไว้ซื่อๆดอกเพราะว่าเลขตัว55นี่มันเป็นเลขบ่ได้กลับแม่นบ่เฮาก็เลยเอาไว้ซื่อๆดอก
ค่ะบ่ค่ะมันหลอยเนาะแม่เนาะเลขซุมื้อนี้ออกได้เบิดซุตัว
แม่น พอเลขนี่ แต่ว่าหางวดนี้อาจจะเป็นหลักสิบล่างเด้อมันสิอาจจะบ่เข้าบน
หาหลักสิบล่างเนาะแม่
เพราะว่าก่อนมันเข้างวดนั้นมันเข้า92บน อ้วนมันเข้า92ล่างงวดนั้นมัน ว่าเก้ามันสิมาบน หลักสิบสองมันสิมาหลักหน่วยว่าซั่นมันก็เลยมาเป็นนั่นเลยมาเป็น92ล่าง แต่แม่ไปซื้อบนงวดนั้นตั้ง40โตซื้อบน
ค่ะ
คุ้มพี่ชายซื้อพี่ชายก็ถือสองตัวแล้วก็เฒ่าแล้วเนาะพี่ชาย
ค่ะ
โอ้ถ้าแม่น้องมดหูจักกับแม่ตั้งแต่กี้เนี่ยตัวเดียวก็ยังได้นะน้องมด
โอ้คัน
งวด30นั่นแม่ก็บอกพี่ชายบอกผู้ใดซื้อใครอยากได้เอาเลย30ตัวเดียว มันก็ออก30นี่แหละงวด92นั่นก็เข้าเป๊ะงวด68นั่นก็เข้าเป๊ะ งวดมันออก68เที่ยวนั่นนะ
ค่ะ
แล้วแม่ก็ถือมาเรื่อยๆล่ะแม่ก็ถือจน เจ้ามือนี่ เขาจนย่านแล้วเดี๋ยวนี้
ป๊าดถูกจนเจ้ามือย้านเนาะ
ถือแต่ว่าเขาก็มีหาเราหวดเขาก็มีกำไรหาเราหวดเขาก็บ่มีกำไรเท่าใดดอก
ค่ะ
ว่าเขาเล่นนะ
ครับนี่ก็เป็น ตัวเลขของแม่ย้อยนะครับเนาะ ในงวดวันที่1เมษายน2565ครับ งวดที่แล้วแม่ย้อยเพิ่นก็ให้มา ในงวดวันที่16มีนาคม2565นี้ แม่ย้อยเพิ่นก็ให้มา72 73 76 78นะครับเนาะก็ แม่ย้อยเพิ่นก็เน้นมาตัวล่างนะครับแต่ว่ามันขึ้นบนนะครับเนาะตัว76เฮาก็ถือว่า ถูกเต็มๆนะครับเนาะ ใน ตัวเลขของแม่ย้อยนะครับ งวดวันที่1เมษายน2565แม่ย้อยเป็นไก่มา ให้ติดหาไว้นะครับติดหาไว้ แม่ย้อยบอกว่าเลขวันนี้ต้องมีหานะครับเนาะ แม่ย้อยก็เน้นมาให้ที่52 53นะครับ ตัวกันของแม่ย้อยนี่ก็จะเป็น57 58 55นะครับเนาะ อันนี้ก็ เป็นตัวเลขของแม่ย้อยที่ให้ช่างเต่ามานำเสนอนะครับเนาะให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันในงวดวันที่1เมษายน 2565 ท่านผู้ชมชอบก็ตามเนาะครับเนาะถ้ายังไม่ได้ชอบก็ ผ่านไปก่อนนะครับเนาะให้ท่านผู้ชมได้แคปหน้าจอเอาไว้นะครับเนาะ ในงวดวันที่1เมษายน 2565เลขของแม่ย้อยก็บอกว่าให้ติดหาไว้ ให้ติดหาไว้นะครับ ก็เน้นไปที่52 53ตัวกันแม่ย้อยก็57 58นะครับ กับ55สำหรับคลิปนี้ช่างเต้าก็จะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พอกันใหม่ในคลิปหน้าก็ให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกๆท่าน เฮงๆรวยๆ ไปพร้อมๆกันในงวดวันที่1เมษายน 2565สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ